เดินทางจากกรุงเทพไปเขาชะเมาครับมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมสวัสดีครับพี่โกเทคครับวันนี้ก็จะเดินทางจากกรุงเทพไปเขาชะเมานะครับที่อยู่ที่ระยองนะครับซึ่งตอนนี้ผมมาปะยางก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางกันครับผมมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับตอนนี้แบตผม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพิ่งออกจากบ้านชาร์จเมื่อคืนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มเดินทางออกแถวแถวกรุงเทพนะครับตอนนี้อยู่ประมาณมีนบุรีนะครับผมเลยมาหน่อยตอนนี้ระยะทางเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะครับตอนนี้แบตเหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเราจะ น่าจะต้องเดี๋ยวเราจะแวะชาร์จครั้งหนึ่งนะครับน่าจะขากลับนะครับผมว่าเราไปถึงน่าจะโอเคก็ขากลับเนี่ยมันน่าจะไม่พอแล้วเราต้องเติมหนึ่งรอบครับผมเส้นทางของเราวันนี้นะครับคือผมก็จะออกมาทางมีนบุรีนะครับผมออกนอกเมืองนะครับไปทางชลบุรีนะครับ พอชลบุรีเสร็จปุ๊บก็จะผ่านระยองแล้วก็ถึงเลยนะครับซึ่งเราจะไม่ได้ขึ้นทางด่วนทางมอเตอร์เวย์นะครับผมก็คือวิ่งทางรอบนอกนะครับมาทางเยื้องๆมาทางฉะเชิงเทรานิดนึงนะครับผม นี่ผมก็อยู่ที่พนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผมมีปั๊มอยู่ประมาณสองปั๊มนะครับเป็น ผ่านมานะครับประมาณสองปั๊มตั้งแต่ออกมาจากตรงกรุงเทพนะครับผมระหว่างทางมาพนัสนี่ก็มีสักสองปั๊มสามปั๊มได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะแวะเติมได้นะครับถ้าเกิดคนยังไม่ได้แวะมานะครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีก เก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับผมถึงนะครับตอนนี้ผมวิ่งมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรนะครับแบตเหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป กันต่อครับผม ทุกคนก็คือมันมีปั๊ม EV Station ตอนขากลับนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมตรงนี้นะครับตอนขากลับปั๊มใหญ่เลย นะครับ โอ้ ตู้ชาร์จเฉพาะ เดี๋ยวมาเติมกันก็คือมันเป็นตู้ชาร์จแบบหลายหัวก็คือสี่หัวเลย เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนขากลับ อันนี้เราไปกันก่อนตอนนี้แบตเหลือหกสิบหกเอ้ยแบตเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเหลืออีกหกสิบเก้า กิโลเราถึงนะครับที่ เขาชะเมานะครับผม โอเคแบตเตอรี่เราน่าจะพอที่จะขับนะขากลับนะครับชิวๆเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาเติมตรงนี้ได้มีนะโอเค เดี๋ยวเราไปกันครับ อ๋อข้างหน้านี้มีเหรออ๋อข้างหน้านี้เจออีกปั๊มหนึ่งตอนนี้ทางไประทางไประยองนะครับกับจันทบุรีนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ชลบุรีนะ เอ่อมีปั๊มทั้งสองฝั่งนะขากลับผมเตรียมจะมาชาร์จแล้วแต่ถ้าเกิดขาไปเนี่ยทุกคนแบตหมดหรือว่าต้องการเติมเพื่อไปต่อจันทร์อะไรเงี้ยมันมีปั๊มอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
แล้วเพราะสาเหตุอะไรเราถึงไม่เติม
นั่นสิ มันไม่เติมอ่ะ
เพราะสาเหตุอะไร
เออทำไมเราไม่เติมอ่ะ ข้างหน้าก็ไกลอยู่นะ ตรงโน้นนี่ก็คือตรงไปในเขาตรงทางลัดตรงนี้มันจะมีปั๊มหนึ่งข้างหน้าเนาะ
อันเดี๋ยวเราไปเติมปั๊มนั้น
ลองไปปั๊มนั้นแล้วกันนะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะไปเติมปั๊มนั้น
เหตุผล เหตุผลอะไรที่
ทำไมเราไม่เติม
ไม่เติม
อีกแล้วเหรอ
นี่ปั๊มใหญ่ด้วยนะปั๊มเซฟปั๊มแวะกินข้าวก่อนได้
เออ ใช่ใช่ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโล ตอนนี้เราอยู่ระยะทางเท่าไหร่ดี เดี๋ยวระยะทาง หกสิบ กิโลเมตรนะครับ ถึง น้ำตกเขาชะเมานะครับของเรา ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแล้วครับ ก็คือแบตเหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสี่ นะครับ ก็น่าจะต้องชาร์จขากลับนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชาร์จที่ปั๊มแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับแบตผมเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนถึงปั๊มนะครับผม ตอนนี้ผมวิ่งไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ โอเค แล้วไม่น่าจะพอการกลับบ้านแน่นอน เดี๋ยวผมจะชาร์จนะครับ ไป ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าผมจะชาร์จเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยว ผมจะถ่ายตอนที่ผมออกรถจากปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับแบตผมอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากชาร์จมาแล้วตอนนี้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดหยุดชาร์จนะครับผม นี่มันนะ หยุดชาร์จแล้วเรียบร้อย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดสอง นะครับ ตอนนี้ที่ผมเติมไปทั้งหมดนะครับ เป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราจะเดินทางกลับกรุงเทพครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้แบตเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมวิ่งไปทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปด กิโลนะครับ โอเค ก็ถือว่า วางแผนตามเป้าหมายที่คาดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับผม สรุปทริปเขาชะเมาระยองนะครับ ว่าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ เริ่มนะครับผมเริ่มจากบ้านประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไปถึงอุทยานนะครับ ก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ไปทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปที่ปั๊มครับ เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือใช้ไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขากลับนะครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลับบ้านนะครับ มาก็คือเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือจากนี้ใช้ไปทั้งหมด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ รวมทั้งทริปนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือตีเป็นเงินเนี่ยคือ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในอัตรา on peak นะครับ ของตัวปตทครับ คือ เจ็ดจุดเจ็ด บาทนะครับผม ระยะทางที่ผมวิ่งไปนะครับ ก็คือ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปด กิโลครับ ถ้าเกิดคิดเป็นต่อกิโลเนี่ยก็คือประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปด ต่อกิโลนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับ สำหรับการประเมินทริปของผมนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายต่างๆครับผม งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ